เปิดโลกใบใหม่ไปกับพี่รูลู่ สวัสดีจ้าน้องๆ วันนี้น้องๆทุกๆคนจะได้ท่องไปในโลกประวัติศาสตร์กับพี่รูลู่ เราจะย้อนไปสู่ประวัติศาสตร์ไทย ช่วงที่ชาติไทยเสียกรุงศรีอยุธยากันนะจ๊ะน้องๆ น้องๆจ๊ะ การเสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่พม่าทำให้พระเจ้าตากสินได้รวบรวมผู้คน และได้ทำสงครามเพื่อกู้เอกราชคืนมา หลังจากนั้นพระองค์ก็เห็นว่ากรุงศรีอยุธยาไม่เหมาะสมที่จะเป็นราชธานีอีกต่อไป มาจ้าน้องๆ พี่รูลู่จะบอกสาเหตุเหล่านั้นเอง ประการแรก คือ กรุงศรีอยุธยาถูกเผาทำลาย ซึ่งยากแก่การบูรณะ 2. มีพื้นที่กว้างขวางเกินกว่ากำลังกองทัพที่มีอยู่จะดูแลได้ 3. ข้าศึกรู้ลู่ทางภูมิประเทศ ประการที่ 4 คือ ห่างจากทะเลไม่สะดวกแก่การติดต่อค้าขายจ้าน้องๆ และน้องๆรู้ไหมจ้าว่า พระเจ้าตากสินสถาปนาเมืองใดขึ้นเป็นราชธานี ถ้าใครตอบว่ากรุงธนบุรีแล้วก็เยี่ยมไปเลยจ้า คราวนี้น้องๆมารู้เรื่องความเหมาะสมในการตั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานีกันบ้างนะจ๊ะ ประการแรกมีขนาดเล็กและมีป้อมปราการอยู่แต่เดิม ประการที่สองคือเป็นเมืองเก่าบูรณะปฏิสังขรณ์อีกเพียงเล็กน้อยก็เป็นราชธานีได้ ประการสุดท้ายก็คือ กรุงธนบุรีมีความอุดมสมบูรณ์จ้าน้องๆ พี่รูลู่จะเพิ่มเติมความรู้ในประวัติศาสตร์ให้น้องๆอีกว่า ในสมัยกรุงธนบุรีมีการปกครองส่วนกลางเป็นแบบจตุสดม ซึ่งได้แก่ กรมเวียง กรมวัง กรมคลัง และกรมนานะจ๊ะน้องๆ เกร็ดประวัติศาสตร์น่ารู้เพลินๆวันนี้ อย่าลืมจดจำกันด้วยนะจ๊ะ พี่รูลู่ลาแล้วนะ สวัสดีจ้าดีจ้า